คือมันพิมพ์ตรงมากเลย อ่าเราสามารถทำการเซตนะครับเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ Hello, my name is Supot. อ่าคราวนี้มาดูเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ อันนี้ตัว Dictate ของเวอร์ชันสามหกห้า ที่เป็นฟีเจอร์ที่เพิ่งจะปรากฏขึ้นมาเพิ่งจะทำเสร็จแล้วก็เผยแพร่ครับ อ่าก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งคล้ายๆกับใน Google Doc นะครับ ก็คือการใช้เสียงพูดนะครับ ทดสอบการพิมพ์ อ่าวิชานี้เป็นวิชาคอมพิวเตอร์ เราสามารถที่จะ คือมันพิมพ์ตรงมากเลยนะครับ คือสังเกตว่าก็ค่อนข้างจะดีนะครับมันเขาเปิดทิ้งไว้ก็คือก็มันก็สามารถที่จะทำการพิมพ์ข้อความนะครับ ก็สามารถจดบันทึกอ่าเป็นลักษณะก็จะคล้ายกับไอ้ตัว Google Doc นะครับ ครั้งที่เคยอ่าพูดถึงนะครับอ่าเราสามารถทำการเซตนะครับ เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับอ่าก็มาที่อ่าปิดไมค์ก่อนอ่าโอเคงั้นพิมพ์ข้อความรู้สึกตรงมากนะครับอ่าผม enter ปึ๊บอ่าขอพิมพ์ภาษาอังกฤษคือตัวเนี้ยถ้าเราใส่เราพิมพ์นะครับ Hello, my name is Supot อ่ามันพิมพ์เป็นภาษาไทยอ่าขอเปลี่ยนนะครับอ่าผมเลือกที่ setting นะครับ setting เราสามารถเลือกภาษานะครับ spoken language อ่าก็เดิม default เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ผมไปเซตเป็นไทยเอาไว้ก็คืออ่าก็ต้องการคำภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งก็อ่าอังกฤษก็จะมีหลากหลายสไตล์นะครับอ่าอังกฤษ United States ก็ได้นะครับปึ๊บอ่า enter ลงมา Today I would like to present the word อ่า micro อ่า Word Micro Microsoft Word อะไรประมาณเนี้ยอ่าเพราะภาษาภาษาอังกฤษก็อาจจะสำเนียงไม่ดีอ่านี่มันเราพูดไทยปุ๊บแต่ว่าเราเซตเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะหาคำที่มันเป็นภาษาอังกฤษใส่เข้ามาอ่าอันนี้ก็ในส่วนของ สามหกห้า เพิ่มเติม โอเคนะครับ